ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขายายดาระยองนะครับท่านผู้ชมบังเอิญจริงๆนะครับเรามาเจอมิตรภาพ2ล้อนะครับเอนดูโรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเห็นแล้วก็อยากจะขี่นะครับอยากจะขับของเขาครับท่านผู้ชมดูดิเยอะแยะไปหมดเลยอะ ดูวิวบ้าง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไงก็ ฝากติดตามผีเขาหน่อยนะเขามาจากพัทยานู่น
นี่ นี่ นี่เอนดูโรนี้เขาติด
เรียบร้อยแล้วครับ
ของบ่าวแจ็คด้วยแล้วครับนี่บ่าวในแจ็คพาตลอน
นี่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 เจ้าเนึง
โอ้โหนี่ นะครับ
หลังนะครับคันนี้ครับ
นี่ครับมิตรภาพ2ล้อนะครับนี่เราไม่ทิ้งกันนะครับนี่
เดี๋ยวลงยูทูบก็หาว่าไม่ใช่แม็ก
ครับยัง ไงก็ขอติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนด้วยนะครับ
บอกหน่อยแจ็ค
บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ็ค พาตลอนไทยแลนด์ ครับบ่าวแจ็คมาแอวที่ระยองนะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมาแอว เลย ขับรถเลย กำลังจะคุยกับท่านผู้ชมพอดีเลย ขับรถเลยมา บ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไป จุดชมวิวเขายายดา นะครับ เรียบร้อย <laughs> ขับรถเลยครับ มัวแต่คุยเพลิน เดี๋ยวพี่เปิดกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ บ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว จุดชมวิวเขายายดานะครับเขายายดาตรงระยองนี่เองนะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับใช่ไหมจ๊อบ จุดสวนยายดาใช่ไหม จุดชมวิวสวนยายดาใช่ไหมเขายายดา นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับบ่าวแจ็คก็จะไปกับบ่าวจ๊อบเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าวจ๊อบก็ทำงานแล้วเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปวันนี้ก็เลยมาแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้เอาบรรยากาศ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตามบ่าวแจ็คไปเนอะ ตรงนี้ก็อยู่คือที่ไหนก็ไม่รู้แต่มันรู้อย่างเดียวว่ามันอยู่แถวแถวระยอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอดหมวกก่อนไออย่างไตจมูกกูบอกหูมันคันมันคัน เขายายดากับจาก พัทยาก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า เราก็จะไปกันนะครับ ไปดูนะพ่อบ่าวแจ็คเลงมาหลายครั้งแล้วนะว่าจะมา ไป เลงว่าจะมาหลายครั้งแต่พอดีวันนี้มีโอกาสกันเลยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกับบ่าวแจ็คอีกเช่นเคยนะครับ GPS เช่นเคยนะครับมันอาจจะพาเราหลงๆนิดๆหน่อยๆอาจจะพารถเลยไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรยอมเสียเวลานะครับ ก็ยังดีที่ยังจะพาเรา GPS ก็ยังพาเราไปจุดหมายปลายทางได้นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเป็นค่ายลูกเสือจังหวัดระยองเหรอ ถนนนี้เป็นสวนบุคคลเหรอ ถนนก็เป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ยครับแคบๆนะครับ โอ้ถ้าบ่าวเจ๊มาคนเดียวนี้ก็ มีคิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่โอเคเลยอ่ะ <laughs> ชอบอยู่ชอบอยู่ตรงนี้เส้นทางตรงนี้มันเหมือนที่ไหนก็ไม่รู้ว่านึกไม่ออกอ่ะแต่ เหมือนกับจะเคยไปเที่ยวตรงนั้นนะถนนแบบเนี้ย นึกไม่ออก ผ่าน โอ้สวยอะ วันนี้ชวน เพื่อนๆมาหลายๆคนแต่พอดีเขาทำงานก็เลยไม่ได้มากันเนาะสรุปแล้วบ่าวแจ็คก็มา2คนกับบ่าวจ๊อบนะครับ ช่องเพจนะครับ หมีตลอนเที่ยวไทยแลนด์นะครับเพจ Facebook นะครับ ของบ่าวแจ็คก็มีเพจ บ่าวนิแจ็คพาตลอนไทยแลนด์นี่แหละครับ ถนนโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหม่วนม่วน <laughs> ตอนนี้เวลาบ่าย 2:43 นาทีนะครับ อันนี้รูปภาพเสียงแต่ให้เรากดแต่หรือว่าไม่ให้เรากดแต่เฮ้ยแมงกระปอม โครงการป่า บ้านชมต้นลำดวน เป็นถนนที่ว่าน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมโอ้ว้าวเห็นวิวไหม เห็นวิว วิวสวยฮะ เป็นที่น่าสนใจการขับรถเล่นได้นะเนี่ย เป็นจุดพักผ่อนได้มาดูบรรยากาศจากมุมสูงเนาะ แล้วเราก็จะได้เห็นมุมข้างล่างเนี่ย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ถนนตรงไหนที่เรายังไม่เคยมานะครับเราก็ต้องพยายามระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยจะรู้ทางอ่ะ เราก็พยายามขับช้าๆขับช้าๆได้พาเล่มงาม แม่นก็หา เนี่ย โอ้ยวิววิววิว เดี๋ยวไปจุดปลายทางก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตอนกลับมาแล้วค่อยแวะเอา เนาะ ว้าวสวยอ่ะ <laughs> สวยอ่ะ <laughs> โอ้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงจุดชมวิวเขายายดา จังหวัดระยองนี่เองนะครับ เห็นไหมจุดหมายปลายทางตรงเบาแจ็คตรงเนี้ย มันจะมีทางคดเคี้ยวงองแงงงองแงงงองแงงนิดหน่อยเองตรงเนี้ย อยากรู้นะว่าหน้าหนาวนี้ตรงนี้มันจะหนาวไหม คงจะหนาวอะ ครั้งนี้ครั้งแรกเช่นเคยนะครับ ที่บ่าวแจ็คได้มาที่นี่นะครับ อันนี้บ่าวแจ็คตื่นวันนี้ตื่นมาเที่ยง ตื่นมาเที่ยงกว่า เที่ยงกว่านี่แหละ เที่ยงวันอะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า แต่ไม่เป็นไรอีแม่เพื่อนทำ ไส้กรอก พวกอาหารกินกลางทางมาให้แล้วนะครับ ทำไว้ให้รองท้องเวลาบ่าวแจ็คหิวกลางทางหรือไม่ก็หิวปลายทางนะครับ คือจุดประสงค์ของอีแม่นะคือไม่ต้องการให้เราจ่ายสตางค์หรือเปล่า <laughs> เลยห่อมาให้นะมีน้ำพกน้ำพกเครื่องดื่มมาเพียบเลยนะครับ ครับทางก็จะประมาณเนี่ยนะครับ โอ้โหบริสุทธิ์ขนาดเลยเนี่ยบริสุทธิ์ขนาดเลยอากาศนะครับบริสุทธิ์อะครับ สดชื่นสดชื่น โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ล้มนะ <laughs> แรงส่งไม่มี อีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมจะถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรานะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนไทยแลนด์นะครับแล้วก็เพจของ หมีตลอนเที่ยวทั่วไทยนะครับ โอ้โหหักศอก อย่างนี้นะจะต้องมีการมาซ้ำแล้วมาซ้ำอีก มาซ้ำอย่างเงี้ยมีครั้งนี้ที่นี่นะครับที่บ่าวแจ็คมีความคิดตรงว่าอยากจะมาอีกเนี่ย คือชอบอ่ะ ว้าว ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ สวย เฮ้ยถอยมาถอยมา ตรงนั้นมันเป็นเหว อ๋อ สวยอ่ะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขายายดาระยองนะครับท่านผู้ชมบังเอิญจริงๆนะครับ เรามาเจอมิตรภาพสองล้อนะครับเอนดูโรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เห็นแล้วก็อยากจะขี่นะครับ อยากจะขับของเขาครับท่านผู้ชมดูดิเยอะแยะไปหมดเลยอะ <laughs> ขับลงเขาโอ้โหวิวบรรยากาศนี่สวยงามมากเลยอะ เนี่ยครับโอ้โห แต่ละคันแต่ละคันนี่ลุยกันทั้งนั้นเลยอะ โอ้โหชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยอะท่านผู้ชม เฮ้อ นี่ แล้วก็ดูวิวบ้าง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวยงามอ่ะท่านผู้ชมดูมีหมอกบางๆหมอกบางๆมันอยู่ตรงข้างล่างอ่ะแล้วก็เราเห็นวิวด้วยวิวมันแบบกว้างๆแล้วเห็นน้ำทะเลท้องทะเลสีฟ้าเห็นท้องฟ้าสีขาวสีฟ้าปนกันนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ผมบังเหรอพี่
สวยนะ ถ้ามาตอนไอเย็นๆ
แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งด่านนะว่า3 ทุ่มเขาถึงจะตั้ง
แต่เราผ่านมาด่านตรงนู้นแค่ด่านเดียว36
ใช่แล้วก็ด่านก็มีแต่ว่ามันตั้งช่วง
เย็นช่วงดึกช่วงมืดหลัง3 ทุ่ม
ใช่
บังเอิญนะครับบังเอิญจริงๆนะครับท่านผู้ชมX C R CB 500X ก็มารวมกันนะครับเราไม่ได้นัดกันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้นัดกันนะครับมาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็เพิ่งมาเจอกันใหม่ๆนะครับ ก็เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเนาะกับมิตรภาพสองล้อนะครับ แต่ละคนแต่ละคนนี่โอ้โห เท่ๆ
สนใจยักขันไหม
ขาไม่ถึง
ขาไม่ถึงก็ต่อขาดิ
ขายังไม่ถึงเห็นในคลิปนั้นป่ะที่รองเท้าที่ส้นหนาขนาดนี้ โอเค
อะไรเลยอะไรจะไป
มาแล้วมาแล้วฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ไป ไม่ตัด
ครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ อยากจะเกิด
ใจกล้าหมาย
ใช่มองซ้ายอะมองหน้าหน้าเกาหลีอ่ะ มาว่าเราไปทาง มาเต็ม
ไม่จ้ะ
เราลองจะไปงวงช้างปุ๊บหนีกลับบ้านอย่างเดียวเลยพี่
เออเป็นงวงช้างของล้มอะไรตัวจะกระบางเดียวเลยอะแม่วะน่ะ
เอ๊ะช่องลมอ่ะ
ทุกกรมอุทยานด้วย
แล้ว
อยากกินไรบอกอ่ะ โอเลี้ยงผัดกะเพราไก่ไข่ดาวโอเลี้ยงอะไรบอกอ่ะ
นี่แปะแล้วดิ นี่ผมแปะแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยผมแปะแล้วเนี่ย
เอาไงก็ ฝากติดตามผีเขาหน่อยนะเขามาจากพัทยานู่น
ร้อยแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดูนะว่าข้างบนมันมีอะไรเนาะเพราะตรงนี้มันจุดชมวิวของเขายายดา แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนด้วยกันตามบอแจ็คเพนเดอร์ สวยงามอะคือมาแล้วประทับใจอะชอบอะ ตอนนี้เวลา 15.58 น. 3:58 นาทีนะครับ ก็นักบิด สองล้อก็ขึ้นมาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือมาเที่ยวมาเก็บภาพมาถ่ายภาพกันเนาะ ก็เห็นแล้วก็มีความสุขตามไปด้วยครับ เย็นอากาศตรงนี้เย็นเย็น มีกล้วยป่ามีมะละกอป่า แล้วตรงนี้มันคืออะไรอะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อ๋อข้างบนนี้ถามเขาบอกว่ามีเครื่องดื่มขายด้วย ขึ้นมาจุดชมวิวเขายายดาแล้วก็มาสุดๆเลยเนาะนี่สุดแล้วก็ประมาณเนี้ย อ๋อปิดชั่วคราว ตอนนี้ก็ เข้าไม่ได้ อ๋อสุดแล้วก็คือตรงเนี้ยมันจะมีเสาพวกเนี้ย เสาวิทยุเสาปรับอากาศแต่ตรงข้างในนี่เขามีเครื่องดื่มขายด้วยนะ เออ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ